สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่หวังจะสมหวังดังปรารถนาไหม กติกาก็คือว่าให้คิดเรื่องที่คุณหวังเอาไว้ในใจนะคะ เรื่องอะไรก็ได้ จะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าความรักก็ได้ อย่างเช่น เอ่อ คุณอาจจะตั้งคำถามในใจว่า จะสอบติดไหม หรือจะได้งานใหม่ไหม หรือว่าจะได้แฟนใหม่ไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความรักของคุณกับเขาคนนั้นจะสมหวังไหม อะไรแบบนี้นะคะ ตั้งคำถามไว้ในหัวได้เลย แล้วก็มาเลือกกองไพ่กันนะคะ เอ่อ กองที่หนึ่งก็จะเป็นสายรุ้งนะคะ กองที่สองเป็นปลาวาฬ กองที่สามเป็นคัพเค้ก และสุดท้ายนะคะ กองที่สี่เป็นไม้ยูนิคอร์น โอเค ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปกดฟังคำทำนายได้ที่ Time Stamp ด้านล่างคลิปนะคะ อยู่ในช่อง Description นะคะ มาเริ่มกับกองที่หนึ่งกันเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อนกองที่หนึ่งสายรุ้งนะคะ มาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณหวังเอาไว้เนี่ยจะสมหวังดังปรารถนาไหม King of Pentacles Eight of Swords Three of Cups Not the right time. Abundance. Opportunity. Re-energize.
Go with the flow. Gentleness โอเค สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ย ถามว่าจะสมหวังในสิ่งที่ที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาไหม ตอบได้เลยว่ามีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่คุณจะสมหวังดังปรารถนา ค่อนข้าง ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ มีโอกาสค่อนข้างสูง เพียงแต่ว่าไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ โอกาสสมหวังสูง มีโอกาสแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ และอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า King of Pentacles นี่ <laughs> เป็นอะไรที่ค่อนข้างช้านะคะ อาจจะต้องแบบ จนบางครั้งคุณรู้สึกเหนื่อยอะ อะ เช่น สมมุติว่าคุณ คุณถามในเรื่องของความรัก อันนี้ยกตัวอย่างนะ สมมุติคุณถามในเรื่องของความรักว่าเมื่อไหร่คุณจะได้ลงเอยกับคนคนนี้สักที เมื่อไหร่จะได้สมหวังกับคนคนนี้สักที อาจจะต้องใช้เวลานาน นานมากๆค่ะ กับคนคนเนี้ย ใช้เวลาไปกับเรื่องอะไร ก็อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงแบบ ดูดูกันอยู่ ดูจิตดูใจกันอยู่ หรือว่าบางคนคบกันแล้ว แต่ว่า แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า มันไม่ไปหน้ามาหลังอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่าง หรือหลายอย่างก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า จนบางครั้งคุณรู้สึกแบบ คุณรู้สึกเหนื่อยอะ คุณต้องแบบฮึดสู้หลายครั้งเลยอะ คุณต้องฮึดสู้ คือมันจะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เร็วอย่างที่คุณปรารถนา อย่างที่คุณตั้งใจไว้ อย่างที่คุณหวังไว้อะ พอคุณเหนื่อย คุณจะรู้สึกแบบ โอ๊ย หมดแรง หมดแรง แต่ว่าพอคุณฮึด ฮึดสู้อีกครั้ง มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะ ที่คุณจะเอาชนะอุปสรรค หรือว่าประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณปรารถนา ตอนแรกมันอาจจะแบบว่าช้าหน่อย ใช้เวลาเยอะหน่อย หรือว่ามีอุปสรรคอะไรแบบมากมายที่ทำให้คุณเหนื่อย แต่คุณต้องชาร์จพลังตัวเองขึ้นมา แล้วก็เริ่มสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง มันจะเริ่มแบบ go with the flow อะ มันจะเริ่มแบบ flow ไหลลื่นไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม abundance ก็ออกมาเนี่ย หนึ่งดาบ คือการแบบเอาชนะอุปสรรค ได้แล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงคะ เฉลิมฉลอง ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะสำหรับกองที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไรถือว่าดีนะคะกองนี้อ่ะ ก็กองที่หนึ่งยินดีด้วยนะคะ ไปดูกองที่สองต่อเลยดีกว่า กองที่สองนะคะเป็นปลาวาฬ ฝากน้องไว้ตรงนี้นะคะ มาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณหวังเนี่ยจะสมหวังดังปรารถนาไหม Five of Wands The Death Ace of Wands Reconsider A year from now. Peaceful resolution. Feeling. Light. Re-energize โอเค สำหรับกองนี้นะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา มันคือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ต้องบอกว่า มันจะ ไม่สมหวัง มันจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ แต่นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเสียใจ อย่าเพิ่งท้อถอยนะ คืออย่างนี้ ถึงมันจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณหวังอะ แต่ผู้อ่านมองว่าคุณจะได้สิ่งอื่นมาทดแทน มันเหมือนประตูหนึ่งปิดลง อีกประตูหนึ่งจะเปิดออก คุณลองพิจารณาดูใหม่ บางทีเส้นทางที่คุณเลือก เส้นทางเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณ มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณ แต่มันมีอะไรที่เหมาะกับคุณมากกว่านี้ และเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ A year from now หนึ่งปีนับจากนี้ บางทีเนี่ยที่มันนานอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณ คุณยังไม่ยอมปล่อย คุณยังไม่ยอมปล่อยสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณต้องการ แบบ ยังอยากลองสู้ดูสักครั้งอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ลึกๆในใจคุณที่แบบว่า คุณอยากลอง อยากลองสู้แบบให้เต็มที่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่เลย ซึ่ง ซึ่งจริงๆมันก็ดีที่ ที่คุณมีความพยายาม มีความอดทน มีความแบบรู้สึกแบบ เอ้ย อยากจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่หวัง สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ปรารถนา แต่มองดูว่า มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของคุณน่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับคุณ เมื่อคุณได้ลองพิจารณาดูใหม่ คุณจบ คุณตัดจบสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งเนี้ย เรื่องนี้ไป คุณจะเริ่มมองเห็นเส้นทางใหม่ เริ่มเห็นแสงสว่าง เห็นไหม เมื่อความอดทนของคุณน่ะ มันขาดผึง เมื่อคุณตัดมันออก ประตูนี้มันปิด แต่ประตูนี้มันเปิด เห็นแสง เห็นแสงสว่างออกจากประตูนี้ไหมคะ มันเหมือนจบเรื่องนึงแล้วมันจะได้เริ่มต้นใหม่อีกเรื่องนึง เนี่ย แสงสว่างนะคะ คุณจะมองเห็นมัน และหลังจากนั้นคุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆ Ace of Wands การเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ และมันดีสำหรับคุณ จากที่คุณเคยเหนื่อยล้า คุณเคยรู้สึกผิดหวัง คุณล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก แล้วคุณก็แบบยังไม่ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณต้องการสักทีอ่ะ จนสุดท้ายคุณตัดจบละ คุณไปเจอสิ่งใหม่ และสิ่งนี้มันเหมาะกับคุณ เป็นสิ่งที่ดีกับคุณ มันทำให้คุณได้เหมือนแบบมีพลังชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะ สมมุติว่าคุณถามในเรื่องของความรัก คุณถามว่าคุณจะสมหวังกับคนคนนี้ไหม จะได้ลงเอยกับคนคนนี้ไหม ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่ อาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณ ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนอ่ะ สุดท้าย สุดท้ายก็เหมือนแบบ อืม มันต้องจบอ่ะ มันต้องตัดจบแล้วคุณ คือจริงๆคุณมีคนของคุณรออยู่ มีคนใหม่ที่รอคุณอยู่และดีกว่าด้วย คือเขาเหมาะสมกับคุณ Peaceful Resolution เป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ สงบรู้สึกสบายใจ กับ กับคนใหม่คนเนี้ย อันนี้กรณีที่คุณถามถึงคนคนรักนะ ถามถึงความรักนะ อืม มันอาจจะแบบทำใจยากหน่อย แต่เมื่อคุณทำใจได้แล้วอะ แล้วคุณพร้อมที่จะ move on อะ คุณจะได้สิ่งใหม่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรความรัก หรือแม้แต่เรื่องการงานก็แล้วแต่บางคนแบบยังติดอยู่กับงานเดิมๆ ที่คุณรู้สึกแบบว่ามันเหนื่อยหน่าย มันรู้สึกเบื่อ แต่ว่าคุณก็ยังไม่กล้า ยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนงานด้วยสถานการณ์ตอนนี้อะไรแบบเนี้ย คุณก็แบบ ยังกลัว กลัวว่าแบบ เอ้ย ถ้าลาออกจากตรงนี้ไปแล้วจะมีงานใหม่ไหม จะหางานได้ไหมอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยยังยังยึดติดอยู่กับตรงนี้อยู่ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจ move on ตัดสินใจที่จะ จบ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยน คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่า นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองนะคะ ไปต่อกับกองที่สามกันเลย กองที่สามนะคะ คัพเค้ก มาดูกันซิว่า สิ่งที่หวังจะสมหวังดังปรารถนาไหม ใบนี้เด้งออกมาเลย Four of Wands สัญญาณดีนะ Eight of Swords Four of Pentacles Yes อ่ะ ชัดเจน Yes No need to worry อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำไมถึงออกแปดดาบออกมา Opportunity Innocence Be spontaneous. Trust โอเค ชัดเจนมากกองนี้ อ่ะ กองที่สาม ไม่ว่าสิ่งที่คุณหวังหรือปรารถนาอยู่เนี่ย มันคือเรื่องอะไร สมหวังแน่นอนค่ะ สมหวังแน่ๆนะคะ ไพ่ออกมาขนาดนี้ yes นะคะ แล้วก็ Four of Wands เห็นไหม การเฉลิมฉลอง ดีใจใหญ่เลยนะคะ คุณหวังเรื่องอะไร คุณสมหวังแน่นอน แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณมีความกังวลมากๆเลยอะกับเรื่องนี้ คุณกลัวว่าจะไม่สมหวัง สถานการณ์มันอาจจะดูแบบ ไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คุณก็เลยมีความกังวล มีความกลัวมากๆเลยเนี่ย แต่ไพ่ออกมาบอกว่าสมหวังแน่นอนนะ ไม่ต้องกังวล และคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วย อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆ นิ่งๆ โอกาสจะมาหาคุณเอง เมื่อถึงเวลาโอกาสมาเอง เนี่ย innocent be spontaneous เหมือนแบบว่าคุณจะได้มาแบบ แบบใสๆเลยอะ แบบชนะ <laughs> ชนะใสๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณแบบรอคอยอะไรอยู่เช่น คุณรอ รองาน คุณอาจจะแบบ มองงานตัวหนึ่งไว้ อยากได้งานนี้มาก แต่ว่าคู่แข่งเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย คุณกังวล คุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้ แต่จะบอกว่าคุณจะชนะแบบใสๆเลย โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เขาจะมองเห็นศักยภาพของคุณ เขาจะแบบเลือกคุณน่ะ แบบนั้นเลยอะนะคะ คุณแค่อยู่เฉยๆ แล้วก็เชื่อใจ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในจักรวาลว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาจะมอบโอกาสนี้ให้กับคุณเอง เนี่ย อยู่เฉยๆเลยนะคะ สี่เหรียญ แล้วก็ innocent be spontaneous คือปล่อย ปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตาม ตามที่มันควรจะเป็นน่ะ คือคุณไม่ต้องแบบไปกังวล ไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณถามถึงเรื่องคนรัก ถ้าคุณถามว่าแบบคุณจะได้ลงเอยกับคนคนนี้ไหม ได้นะคะ สมหวังแน่นอน โดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่เขา ไม่ต้องไปตามเขา คุณอยู่เฉยๆ แบบ ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆ เขาก็รักอะไรแบบเนี้ย คือคุณไม่ต้องวอรี่ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย คุณอาจจะแบบว่า เอ้ย เขาจะเลือกเราไหม เขามีคนอื่นหรือเปล่า เขาจะกลับมาหาฉันไหม กลับค่ะ เขาเลือกคุณค่ะ นะ ชัดเจนนะคะ กองนี้ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณต้องการอะ สมหวังแน่นอนนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับคนที่เลือกกองที่สาม ก็ไม่มีอะไรมากนะกองนี้ อยู่เฉยๆ รอเวลา รอโอกาส เดี๋ยวมันมาเองนะคะ อ่ะ ไปต่อกับกองสุดท้ายกองที่สี่กันเลย กองที่สี่นะคะ เป็นม้ายูนิคอร์น มาดูกันสิว่า สิ่งที่คุณหวังจะสมหวังดังปรารถนาไหม The Emperor Four of Swords Five of Cups Abundance No need to worry. You are ready. Trust. Positivity. Move forward.
โอเค สำหรับกองที่สี่กองสุดท้ายเนี่ย ถามว่าสิ่งที่หวังจะสมหวังดังปรารถนาไหม สมหวังนะคะ มีโอกาสสมหวัง เพียงแต่คุณอาจจะต้องวางแผน ไม่ว่าเรื่องที่คุณหวัง สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันคือเรื่องอะไร แต่คุณจะต้องแบบว่าวางแผนอะไรให้รอบคอบหน่อย แล้วก็ คือมันมีโอกาสที่จะสมหวัง มีโอกาสที่จะได้ ได้อย่างที่คุณต้องการนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก ให้คิดบวก มองบวกเข้าไว้นะคะ อย่าไปคิดลบ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนกองเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ มีความกังวล มีความคิดลบอะ มีความกลัวว่าแบบ มองไม่เห็นศักยภาพของตัวเองอะค่ะ คุณทำได้ แต่คุณกลับรู้สึกว่า คุณไม่ดีพอ หรือว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่คู่ควร อะไรแบบเนี้ย หรือบางคนรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่จริงๆแล้วอ่ะ คุณพร้อมนะ เมื่อมันถึงเวลาคุณต้องพร้อมนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองดีหรือไม่ดี คิดว่าตัวเองคู่ควรหรือไม่คู่ควร พร้อมหรือไม่พร้อม แต่เมื่อถึงเวลาที่โอกาสมันมาถึง มาถึงหน้าประตูบ้านคุณเนี่ย คุณจะต้องรับมันไว้ คุณจะต้องเปิดรับมัน คุณจะต้องพร้อมลุย move forward เห็นไหม มุ่งไปข้างหน้า ก้าวต่อไป ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ แล้วก็ให้คิดบวกเข้าไว้ ให้มอง ให้มองในแง่ดีเข้าไว้ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อใจ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน ไม่ว่าเรื่องเนี้ย เรื่องที่คุณหวังอ่ะ มันคือเรื่องอะไรนะคะ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลเลยนะ เนี่ยเห็นไหม คุณเป็น Emperor นะ คุณเป็น Emperor แต่คุณไม่รู้ตัว คุณมีห้าถ้วย แต่คุณแบบ คุณมัวไปแบบมองแต่ถ้วยที่มันหกอยู่สามถ้วยเนี่ย คุณเหลืออีกสองถ้วย มีขวดด้วยเห็นไหม มีในขวดด้วยบนโต๊ะอาหารเนี่ยเยอะแยะมากมาย คุณจะไปเสียใจเสียดายอะไรกับสามถ้วยที่มันหกไปแล้ว ก็ช่างมันสิ ใช่ไหม คุณอย่าไปมองแค่ในมุมที่ มุมที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณหันกลับไปมองมุมที่ดีๆเนี่ย ข้างหลังคุณมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย มีน้องแมวด้วยเห็นไหมคะ <laughs> มีความสดใส มีลูกโป่ง มีอาหาร มี lobster ใช่ไหม มีไวน์ แล้วก็แก้ว แก้วไวน์ ผักผลไม้ อะไรเยอะแยะมากมาย ไอ้ที่มันหกไปแล้วก็ปล่อยให้มันหกไป อย่าลืมว่าคุณเป็นใคร อย่าลืม คุณเป็น The Emperor คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่วางแผนได้เก่ง วางแผนได้ดี คุณทำได้นะคะ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ รอคุณอยู่ มันติดอยู่นิดเดียวนะคะ ก็สำหรับกองเนี้ย กองที่สี่อ่ะ มันติดอยู่ที่ตัวคุณแค่นั้นเอง ติดอยู่ที่ความกลัวของคุณเท่านั้นเอง เนี่ยคุณมี มี energy ที่แบบว่า กลัวกังวล คุณอาจจะเคยแบบผิดหวัง เคยผิดหวังมาบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยมีความกังวลมากหน่อย คุณแบบ คุณต้องเยียวยาจิตใจตัวเองอะ ตอนเนี้ย คือ ปัญหาอื่นๆอะดูจะไม่มีนะ ปัญหาหลักๆเลยของคุณก็คือเรื่อง เรื่องความรู้สึกของคุณ เรื่อง เรื่องความคิดของคุณนะคะ ไปจัดการกับความคิดความรู้สึกของคุณให้ได้ก่อน healing ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้น ลุกขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วก็เดินไปข้างหน้า และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สี่กองสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ